มาครับ สวัสดีครับ เลขคนบ่ถือพี่น้องเอ้ยหกสองออกออกเจ็ดสองครับ ห้าหกหกห้าออกสี่ห้า ควรแฮงเลข ถ้าบ่ได้ต่อพี่น้องเว้ย เนี่ยครับ เนื้อเสือห้องไห้เด้อพี่น้องถือแต่แม่แล้วครับสามเลขสามโต้แล้วก็ เลขสองโต้อีกถือสองพันครับกินในผู้ใดมื้อนี้ ทุเรียนอีกสี่หน่วยครับกำลังมา งดเหล้างดเบียร์กินทุเรียนว่าซั่นนี่ครับสิมาเฮ็ดน้ำตก เนื้อเสือห้องไห้ครับผม แล้วสิมาหมักใส่เกลือ ผง ผงนัวแล้วก็น้ำปลาครับแล้วข้าวย่างสะดุ้งไฟแห้งๆแล้วก็มาซอยเฮ็ดน้ำตกครับ นี่ครับเนื้อพวกนี้ก็สิว่าสิมาเฮ็ดส้มเด้อพี่น้อง บ่ได้ก้อยเด้อแต่ว่าสิมาจูครับจักหน่อยนี่ตัวนี้ไว้จูเนาะบ่มีตับ เดี๋ยวสิมาหมักเนื้อเสือข้าวย่าง นี่เนื้อแดงๆนะ เดี๋ยวมาซอยใบเฮ็ดส้มครับข้าวกำลังนึ่ง เนี่ยเสือห้องไห้สะดุ้งไฟจักหน่อยครับเดี๋ยวสิมาซอยบางๆเดี๋ยวลงไปอันนี้อีกครับ ไปต้มน้ำร้อนๆนะลงใส่น้ำอีกจักหน่อย เดี๋ยวเฮ็ดน้ำตกครับ แบบส้มนี่ก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่าส้มตอนเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบตอนใหญ่นะครับ นี่เป็นตอนแบบนี้ครับผม แล้วเขาเอิ้นส้มตอนแท้ เดี๋ยวค่อยมาเอ้ยนี่ครับผมนี่ครับหลังจากเราซอยแล้วก็สิมารอ เอาข้าวใส่น้ำครับให้มันแตกก็สิมาคั้นกับตำกระเทียมใส่ครับ ปรุงกับปรุงแล้วแต่มักครับมักรสชาติใดก็ใส่ลงไปอย่าไปใส่แต่เกลือเด้อ
อ่ะปีใหม่อ่ะ
ใส่เกลือแล้วมันอันนี้ครับผม
ปีใหม่
ใส่เกลือต้องมีเนื้อปรุงใส่น้ำนะมีเกลือมีผงนัว น้ำปลาครับ นี่แหละสามอย่างสี่อย่างใส่ลงไปเลย กระเทียมกับข้าวซื่อๆครับความสมความแซ่บก็อยู่ใน เกลือจักหน่อยครับผม น้ำปลาผงนัวรสดีน้ำก็ได้จักหน่อยคันไผมัก นี่ครับ ทางนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง ซอยเนื้อเสือครับผมนี่เนื้อเสือสิเป็นจังซี่ครับ แข็ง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 เลยหม่องนี้สิเป็นเนื้อหน้าเอิกมัน เนื้อหน้าเอิกมันสิอยู่จังซี่ครับมาข้างนอกเนื้อหน้าเอิกตัวนี้เป็นเนื้อเสือบ่แม่นมันมันเด้อ นี่ครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า เนื้อเสือนั่นนี่ทางนี้มันเป็นมันอยู่ข้างนอก ทางนี้ติดกระดูกครับเนื้อเสือ หลายคนก็คิดว่ามันอยู่ข้างนอกนั่นคือเนื้อเสือ มันบ่แม่นครับเนื้อเสือมันต้องอยู่ข้างในข้างในติดกระดูกมันนี่ นี่เขาค่อยเอิ้นเนื้อเสือคันมันออกจากนี้นี่ เป็นมันมันงัวซื่อครับแค่ติดติดอันนี้ซื่อ นี่เห็นบ่ นี่สิเป็นจังซี่แม่นบ่พี่น้องนี่ตัวนี้เป็นเนื้อเสือครับตัวนี้เป็นมันมันนี่ มันสิเป็นจังซี่นะสามอย่างจังซี่ครับนี่ นี่ นี่เสืออยู่ข้างในครับมันนี่อยู่ข้างนอกติดมันหน่อยหนึ่งครับ มันสิมาจังซี่เนาะเนื้อเสือ นี่ครับตัวนี้ผมปาดออกไปจุ นี่ติดมันข้างนอกหน่อยหนึ่งบางคนก็คิดว่าข้างนอกตัวนี้มันเป็นมันเนื้อเสือ นี่ครับเดี๋ยวมาซอยพี่น้อง หลายคนก็ ว่าจุจุเนื้อเสือแต่ว่ามันบ่แม่นเนื้อเสือเนาะมันเป็นเนื้อติดมันซื่อๆหม่องเนื้อหน้าเอิกมัน เนื้อเสืออยู่ข้างในครับ ติดกระดูกอ่อนมัน นั่นค่อยเนื้อเสือแท้พี่น้อง บางเจ้าคันเฮาบ่เบิ่งดีๆเฮาไปซื้อบางเจ้าตั๋วขายคือกันว่าเป็นเนื้อเสือ อย่างแท้เฮาได้เนื้อติดหน้าเอิกมันจักหน่อยครับ เนื้อติด ติดหน้าเอิกมันนะแต่ว่าบ่บ่ได้ถึงเสือห้องไห้ของมัน นี่เห็นบ่นี่เสือมันนี่เป็นมันข้างนอกมัน พวกนี้สิติดกระดูกอ่อนดอกอยู่ในอันนี้มันบักพร้าวมันนะ ยำนี่สิกึดๆเลย นี่ส่วนมากสิเพิ่นได้จังซี่แม่นบ่ที่ว่าเนื้อเสือที่ว่าจุกันครับ มันบ่แม่นนะเป็นเนื้อมันซื่อๆนี่ นี่เป็นมันงัวเด้อพี่น้องนี่นี่ช่วงนี้ มันบ่แม่นเสือมัน แล้วผมก็ติดมาอยู่หน่อยหนึ่งติดมันมานะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกที นี่ครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวสิมา รวนอีกจักหน่อยครับใส่น้ำเนาะเพราะว่าน้ำ <coughs> เพราะน้ำตกนะครับ รอข้าวเหนียวครับผมเดี๋ยวมาตำกระเทียมไว้ นี่ครับผม ส้มงัวลูกอีสานครับ ร้อยเจ็ดสิบกรัมครับผมสำคัญเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เฮ็ดไว้กินกับข้าวไว้แกมเหล้าไว้ซั่นเนาะวันศุกร์วันเสาร์ครับ เดี๋ยวจะมาปรุงน้ำตกเลย นะครับหยอดบี้เยอะหน่อยเนาะ
บ่ถ้าส่งมาอันนี้
อุ้ยเดือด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 
ส่งมาให้แน่นะสิไปอันนี้ เวลาไปขอฟรีเลยเดี๋ยวเอาให้เราเบิ่ง สิไปมื้อใดนะ
เหนียวตุยๆเลย
บอกเราส่ง
กินน้ำใดวะเนาะ
บอกเราส่งมาว่ามื้อใดจังใด
พริกครับผม ผงนัวเขาก็ใส่ดอกเนาะหยอดจักหน่อยพี่น้อง ข้าวคั่วครับตบลงไปเลยหลายๆข้าวเหนียวห่อนๆแข็งๆ เออหอม
ไป
ไว้มองได้มันหอน น้ำนี่เขาน้ำน้ำร้อนเด้อพี่น้องแล้วก็มาต้มล้วนดีครับ หลายคนว่าน้ำหลายมันบ่ได้หลายแห้งเด้อพี่น้องสำหรับใส่ผักใส่อันนี้เข้าไป ผักเขาก็ขาดแต่ต้นหอมแต่ว่าหอมหัวมีครับ หอมเปรย์มี สะระแหน่เขาก็มีอยู่ข้างนอกเกิดเต็มเลย หอมครับว่ะ ใครมาบักนาวก็บีบบักนาวใส่น้ำก็ได้ เกลืออย่าฝ่าไปใส่เด้อพี่น้องให้เฮาซีมเบิ่งก่อน
เกี่ยวน้ำข่อยไว้
พุ่นเด้อ อืม ซีมเบิ่งก่อนครับ อืม ออกขมอยู่จะหน่อยน้อยๆน้ำปลาใส่แล้ว รสชาติโอเคครับจ้าจานเนาะ มันเอาแต่รสชาติความ กลมกล่อม เอาความเผ็ดความหอมได้เนาะ โอเคครับพร้อมเสิร์ฟครับผม น้ำตกครับข้าวเหนียวจ้ำน้ำน้ำโอ้สุดยอด เนี่ยเห็นต้นหอมพอดีเลยว่าหั่นสองต้น เสือสะดุ้งไฟน้ำตกพร้อมเสิร์ฟ เสือสะดุ้งไฟน้ำตกครับผม นี่เนื้อแดงๆ กับเสือฮ้องไห้ครับแจ่วขม ข้าวเหนียวนอนพี่น้องเต้ลาบหมู เมื่อวานนะครับ <laughs> มันเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละ ถ้วยน้อยนึงครับมาครับแซ่บๆในการ ทำเป็นทอดปูอัด ทอดกุ้งครับ กับปลาหวาน ทอดกุ้ง นะครับ นะครับแซ่บๆในกันมัน
ขวมอืม อืม
เสือฮ้องไห้พี่น้อง เจียวคมๆ
เขาให้กินเนื้อเขาว่า
พระเจ้า ไปกินไปยัง
ให้กินเนื้อหลายๆ เออเห็นแล้วว่ามาเก็บว่ามันมากินอะไรบ่
เป็นผม
ไม่เป็น
ไม่รู้
บ่แม่น อืมกินปลาหัว
เส้นหวดบ่เฮียง
อืม เหมือนเอาแป้งซื้อมาหลายเลย เออเก็บซื้อมาอีก แต่อันแซ่อันนั้น
คือเห็นกินออกไปไปใส่ละ
เสือสะดุ้งน้ำตกพี่น้อง
วิ่งหน่อยอยู่ใส่แบบก็เคยเห็นก็เคยเห็นอยู่
หันตัวแน่แม่ล้างมาหันก็
ยัง
พริกแม่หน่อยๆเลย
โอ้ยพริกหน่อยๆยังใส่ออมคุณเลย
ไม่เอามาเลย
อืม
ปวดมากแล้ว เดี๋ยวไม่เถอะ ปวด
เป็นอย่างบ่เผ็ดบ่เดียว
เผ็ดอยู่หักยำหมกพริกหน่วยมันมันก็จุดจ้ะ
เสือสะดุ้ง แซ่บๆนะพี่น้อง
ยาสีฟันมันหมดเลย แจ้งยาสีฟันจุ่มเจ็บ
โอ้เม่บ่
อืม
สั่งสมัยมันส่งมาให้
ฮะ
หมดแล้วนะ
มันส่งมาให้เจ้าหรอ
อย่างนั้นเลยแบบ มันจะ หกหลอด
หลายเพราะว่าเขาบอกเจ้าสองหลอดแล้วก็
ค่าส่งนะส่งมันจะซื้อตะเกียบนะ อืม เด็กหน่อยหนึ่งเป็นดังแล้ว
นี่เป็นจำนวน
บ่ แต่เป็นตัวแทนเอ็มบีเนาะ
ไป เจ้า
อือฮึ
ไปต้น
ฟังเขาเลย เดี๋ยวนอนพ่อเลยเหรอ
แดดออกยามค่ำ
มันแค่เป็นนักขวดอะ <laughs> แดดดอก มืออื่นก็ขาย
บ่เป็นหนักแน่บ่มี
ร้ายอยู่นะเดี๋ยวร้ายพันอยู่จะมันร้ายป่ะ
ขอสองสอบนะ
สงสารแล้วไปตลาดดูโยงหันแล้วก็ไปซื้อเอาเขามันบ่มี
เจอทุกวันมั้ง
เดี๋ยวบ่
อยาก
โอ้ยแม่นี่หลีมามามา
มามา
มามากินข้าว
ไปแล้วเดี๋ยวคำหนึ่ง
เจมี่เอาไปได้หน่อยหนึ่งเจมี่ละ
มาแบบไปทางบ้าน
บ่โหลาดเอาเลยวะ
แล้ว
เออ
มามาเข้ามานั่ง
เอาพอสิแบ่งบักลำไยไปมั่งบักงอนแล้วบ่
ล้างมือ
โมโหแล้วว่าจะทุเรียนมันว่า
มึงเอาสองอันแดงให้มันอันหนึ่ง
เจ้าจ้างเนี่ยแล้ว
ไม่ไงขวด
ฮะ
จ้างให้แบบ
มาพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิบ่ทันปอบ
เพื่อมันเรื่องของ ตัวให้กับหลัก
นี่
อืมตัวสด
บ่เคยหันบ่
อ๋อสงสัย ไปหาดาก่อน
ไม่เป็นไรหรอกแก
ว้ายังเดียวอยู่ เขาเรียนซีหน่อย
นี่ข่าวก้อน
มาเอาไปหาวันมากินข้าวก่อน
อืมเขาเรื่องอาหารก่อนมากินข้าวก่อนมาว่ะ
แต่ว่าสั่งมาหลาย
เดี๋ยวสิไปเอาดอก
ตังมากินข้าวสักนี่ล่ะ
ไทยเนี่ย โอ้
เงินถือเลข
ไอ้ไปเขาพวกนั้นเขาบ่เลิกงานเนาะ
อย่างเงินถือเลขสามตัวเหรอมามาล้างมือมา
ฮะ มามามานั่นจ้า
อืมเอา
มากินเลยปิดรถแบบก่อน
น้ำตกสะดุ้ง
เรียนรถเบิ่งรถเที่ยวฟอร์ดอีกเด้ก็ได้สะ
บอกว่าตะเวหาผู้สาว
เนาะ เออรถเที่ยวฟอร์ดในเมือง
เอาหลุนไหนเรื่อง
ฮะ
เอาหลุนไหน
ฮะ
นี่มีคำมันมีขั้นหนึ่งว่ารุ่นอันนี้เขาบอกอันนี้ไหมมันว่าประมาณสี่แสนว่ะ
โอ้ยมันตื่น
มันสิโทรมาบอกให้ไปเบิ่งอยู่มันแล่นแสนหน่อยๆนี่รถอยู่ในแฮดลานี่
โอ้ย บอก
อืม
เรียนแสนน้อยมันก็ได้ดีแล้วเนาะ
คันสีดำมันว่า
อยู่เซลฟอร์ดมันมีสองคัน
มันมันสิไปซื้อไหมมื้อนี้ก็ไปเบิ่งรถ
ตรงไปอ่ะ
บอกไหน
โอ้ยตะกี้เห็นงานโรงงานไกลอยู่ อ่ามันเนาะแต่ก็แหน่นอนกับมันบ่ได้ดอกพวกนี้
เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน
บ่ มันก็ให้เบิ่งรุ่นอยู่เขาสิขายเขาสิไปซื้อคันใหม่แม่นบ่
รุ่นใดก็สิบ่รู้ว่ะ
มันสี่แสนกว่าที่ได้แสนกว่าก็พอแล้วเนาะ
อืม
บ่มันก็เบิ่งคือกันนะมันรถจั่งใด
มันมันบ่เปลี่ยนนำกิโลใดคือกันเด้อ
มันเปลี่ยนมาหมดแล้ว
ตรวจผ่านบ่
มันก็ตรวจอยู่เดะล่ะ แต่ยังบ่ทันไปเบิ่งสิไปเบิ่งอยู่รถสีดำ
เจ้าฟอร์ดมี มัน มีฟอร์ดสองคันเนาะ
อืม
สี่แสนกว่าครับ หกแสนกว่า
บักใดบักคันที่ข้อยว่านั่นบ่
บ่มาใหม่เด้
บ่มาอีกแล้วบ่
มาเรื่อยๆเนาะหน้าห้อง
มันมาเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ว่ามันเบิ่งว่านี่แหล้วคนเบิ่งรถบ่ไปนำ
เอาเกลือในถุงยางใช่ไหม
งมงด
อืม
ของรถไป
โอ้ยบักเงาะก็มีเด้อนี่
บ่ขึ้นน่ะเปิดตู้ยังหมดขึ้นแล้วระเบียบไปนอนบ่ได้
เอาเอาเอาไปกินให้กินออกพี่
อืม
ก็ต่างนอก
พ่อห้ามของวัดเนาะ เอาเที่ยงคืน
โน่นำ มันบ่นอนมันนอนบ่ได้มันว่า
มันบ่นอนบักนี้นี่
นั่งทาซื้อๆรอบสองเลยให้บอกก่อนถือว่าบ่ให้นอนมันแล้ว
เซาเลยเซาให้นอนเลย ยามดึกมาก็ยากแม่มารับ
ใช่เรื่องน่ะพัดเนาะ
ตอนแรกคือจั่งว่าดื่ม
แต่สิสวงแนวอยู่ตัว
เรื่องบ่ได้บ่ดื่มมาเอาตัว
อืมบ่มีคนว่าบ่ไปส่งเด้อ
มันโทร วิดีโอคอลหาแม่จะเขาได้ดอกเนาะ
โอ้ยโทรจนรำคาญพู้นแหล้ว
แม่เลิกแม่บ่ฟังแม่ก็ไปนอนแล้ว
เดี๋ยวไผเขาสิไปส่งเนาะ
น้ำน้ำโคกนั่นจนว่าเบิดเพิงนึงเฮ็ดเป็นไอติมกิน
พี่กันมา
เขียเขียเขีย
มา
มันกินน้ำโคกหลายมันนั่นแหละ
หือบ่เกี่ยวดอก
อืมอืมของฉันหรอมันห่อนมันนอนมันแบบ
ว่าสิ
อืม
มันมันนอนแบบมันแหย่กันมันก็
เบิ่งซีวิกเด้
มันผู้ใหญ่เนาะ
ยี่สิบเจ็ดเข็มยังจะมาเอามันบ้าผมว่าเอา
โอ้
เว้าแล้วเว้าอีกแม่นบ่เราสาวสอแล้วสออย่าเว้าแล้วเว้าอีก
ข้อยบัดไปซื้อขึ้นอย่างเดียวเนาะบัดลงก็บ่ลงเนาะ
มันบ่อื่นเฮ็ดหยัง
เอ้อ
เอ้ยนะบ่าวก็ซื้อเจ็ดสามไป
นี่คันมันเจ้าซื้อเจ็ดสองก็สิบ่ออกเนาะ
เดี๋ยวบ้านเลขที่
บ่อยากเว้าเลยเรื่องรถนี่เรื่องไอ้
บ่แม่นน่ะก็เว้าแล้วเว้าอีกโทรไปถามโตว่าจักเข็มแถเบี้ยวที่แรกว่าคือยี่สิบบัดมานับเบิ่งมันยี่สิบเจ็ดน่ะเพิ่นว่านั่นล่ะสองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้ว่า
เลข ก็คุยอยู่นะสาวก็คุยอยู่เนาะ อ้าว
เออ นี่ตัวได้พันหกกว่าๆอยู่
แต่ออกกันสี่หกมันได้เงินหลายเลยเรื่องทอง
จะถือก็ดีกว่า
ก็ถือกแล้วเนาะ
พู้นแหล้วข้อย ลอตเตอรี่ตั้งแปดคู่เนาะสี่หก
ไปถือกโต๊ดสองร้อยห้าสิบจ่ายเต็มตัวนั้นเพราะมันถือกห้าร้อยแม่นบ่ มันก็ได้จ่ายซ้ำสองร้อยห้าสิบบาทละร้อยนั่นเด้ตัวนั้นสองหมื่นห้า บานก็ได้ทองสองบาท บนเอาไว้เลยเจ็ดสองบ่ขายเลยเขียนอ้าไว้เลย
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังว่าโอ้ยตายว่ะ
บานนี้ก็มาได้อันนี้
สมน้ำหน้าตัวเองเต้
ได้เจ็ดสองเจ็ดสองเขาก็จ่ายเต็มข้อยข้อยซื้อข้อยซื้อหวยบวยไปสองพัน
บ่อยากเบิ่งฮอดเลขพู้นแหล้ว นั่นเจ้าของซื้อเลขบ่กี่คู่เนาะ
ข้อยซื้อหวยบวยไปสองพันบาท อันจุ๊บแจ้งนั่นถือน้ำสองร้อยละกันบักแซกถือน้ำร้อยยี่สิบห้าบาท
แซ่บไหม
แซกหมู่อันมักเฮือนนี่ล่ะ
อ๋อครับ
มันซื้อเลขตัวละห้าร้อยคน
เสียงมันออกรถใหม่บ่
อืม
มันซื้อเลขตัวละห้าร้อยคน
มันเอาคันเก่าไปเทิร์นบ่
บ่แม่นสิแม่นอยู่บ่ข้อยว่า
ดูว่าคันนั้นให้เมียมัน
บ่แน่ดอกบ่รู้คือกัน
อ๋อเฮ็ดงานคนละหม้องกับเมียเนาะ
อืม บ่ได้ถาม
เขาอยู่แต่ของมันถือ
หมอก็เขียนมาถามเลขในข้อยนี่ล่ะ
มันถือล่าง
ได้เลขใดล่ะอ้ายเพราะมีแต่คนถามบ่อยร้อยเอาโลดเลขก็ได้ แล้วก็ใกล้อยู่
อืมก็มาเบิดบักหกสองนะบอกเจ้ซื้อตัวละสามพัน
เออเลขออกว่าโอ้ย
ไม่เห็นเจ็ดสอง
อืม
บ่ได้ซื้อหลายโตซ้ำนะ
บักสี่หกเขาก็ซื้อ
บักอันนี้นี่นะห้าหกหกห้า
ก็เขาจะซื้อเขาก็
เป็นนักศูนย์สองสองศูนย์นั่นแหละก็ สองหกสี่เสร็จแล้ว
เจ้ามันตันโลก
อืม
แม่น
บานหก
ซื้อสี่หกหกสี่ฝันว่าเจ้านั่น
สี่หกหกสี่สี่เจ็ดไปซั่นบ่ซื้อสี่ห้าลงมาเนาะซื้อขึ้นอย่างเดียว
เอ้า
เนาะ
เลขอันหาหก
อืมเขาอ่านอยู่บ่ห้าหกก็จังซื้อได้อยู่
ออก อ่านอ่าน
อันคนละเจ้า
บ่
อืม กะกะเจ็ดสองหัวเมียมันอยู่นั่นอันจ่ายเครื่องแต่ว่าหัวผักใส่จ่ายเต็ม
เห็นได้บอกไอ้
มองได้จ่ายเต็ม
เห็นได้บอกไอ้เจียมมื้อนี้แหล้วไอ้บักเลขทะเบียนรถเก้าสองสองเก้า
เก้าสองไปออกข้างหน้า
บานบานนี่เพิ่นเพิ่นเขียนมาบอกมันอั้นมันอั้นเพิ่นว่า
อีเลข อีเลขเก้าเก้าเจ็ดสองนี่ที่แรกหัวผักหัวผักไต่บ่ได้อ่านก็สิใจเย็นน่ะนะก็สิบ่ฟ้าวส่ง
ไอ้เหี้ย เขาเลยว่าเอา เอาห้าหกหกห้าแทนซะอ้ายเด้อว่า
เขาบ่อ่านรอบแรกหั่น
เลขนี่ก็มักอยู่เลยว่านะ
แต่ที่ได้ห้าร้อยนั่นส่งไปตั้งแต่เช้าแล้วส่งไปตั้งเมื่อคืนแล้วตัวนั้นน่ะบัดมาตัวสวยๆของมื้อนี้บ่เอาเลยซ้ำเลขมันหลอกออกมาว่า บ่ให้ขาย
หมด หมดสี่พันคือกันเราก็ได้ไอ้เจียว เจียวมันกุ้งแหม
โอ้
แต่มื้อแรกไอ้ตี้ก็ว่าได้เสือเด้ออ้ายมันว่าซ้อมเข็ดเพิ่นว่า
ใช่
อืม
ไอ้ตี้แม่ต้นมาบาด เจ้าสมอน บัดน่ะเช้าเว้าย้ำตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
อืม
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 เอาเลขบ่
ว่าเด็กว่า
ชอบไปแววผลหรอบ่
ไป
มูลจะหนอบ่
ทุเรียน
เอาไปวางให้แล้ว
อ๋อ บ่ว่าหั่น
ก็ซองเบิ่งตื่นแล้วมันพออยู่หั่นน่ะ
เอาเลขมันนอน บ่
มันหมูเจ้าเอาปลามาให้บ่
แล้วก็กดกิ่งมัน
แต่บ่เทก็กลับแต่อันนี้พุ่นเด้
จะกิ่งกันไผเนาะ
กลับแต่เที่ยง
แต่ว่าใส่กล่องให้เนาะ
บ่มี ครับ Hey, Gino för Uti. Kanske i Skolan.
บักจ้อย น่าเอ็นเนี่ย ถามหาชื่อหนู
ก็บ่เล่นด้วยกันมื้อนี้ผู้ใดนำหา
ให้มาเถอะเดี๋ยวตามมัน
ที่แรก ที่แรกว่าสิไปซื้อ
อืมหัวหลาย
ดินอยู่เซลฟอร์ด ไหววะ
นั่นน่ะเขาลงเขาส่วนไอ้ตุ่มตุ่มปลาปลาปลาเข้าปลา
ใช่บ่ทันดอก
อืมเอาให้
มันไม่ขีดดินสิบ้านกันเถอะ
บ่มีหม้องจอดรถเลย
ต้องไปผสมขีดดินนั่น มันมันบ่ขึ้น
ตัวว่าจะซื้อกี่ดินมาบ่หั่น
อืมบ่ได้กินดินนึงว่ะ
อ้าวว่าสิไปซื้อมันตัวมันเต็มบ่
อืม เต้มายางเนาะว่าสิแวะซื้อไว้บ่ได้เด้อเด้อมื้อนี้ว่ะ
สิแป๊บขี้ดินไปแล้วบักทุเรียนมาเต็มโหลด
จังสั่นแล้วบ่
ประมาณสิบหน่วยเพิ่นบ่
บ่ถ่ายรูปไปเนี่ยอยู่นี่ก็จักหน่วยอยู่นี่ก็สี่
ไปสาม
อีเจมหนึ่งนาด้าหนึ่งบ่ทางนั้นสาม โอ้
ตั้งแรกอะมันสิบอะ
เฮ็ดละ
ที่แรกอะ
เตรียมกับน้ำเตรียมมีกับน้ำกันแม่เป็นคน
ที่แรกมันมีเกตหน่วยบานไปกดมาอีกเดี๋ยวไปเละไปเปลี่ยนให้ใหม่อีกเนาะ
ตอน ตอนแรกบ่ฮู้ว่าเท่านี้แล้วเอ้าข่อยเลยโทรหาเจ้า ว่าเจ้าเขาเล็กจะวิกเห็นไอ้นี่มันลงเห็นไอ้นี่อันเขียนไปว่าอยากได้
ใช่ของมาสั่งอันนี้สื่อไปให้ก็ได้มันลง
ว่านี่ก็เลย ได้ยินว่าไอ้เบี้ยวเขาเล็กจะวิก
มันจะเขาแป้ก็เลยตุ่ม
แม่ว่าเจ้าเพิ่นถือแล้ว
อาดัมก็ว่าอยากได้หน่วยหนึงเพิ่นว่าอาดัมข่อยว่าข่อยเอาสองหน่วย
แม่โทรไปนั่นว่าเพิ่นถือคือกันสันใดเดียวนี่
อืม
อืม
มันเสยแท้นอว่าสันดอกบอกสิซื้อมันต้องซื้อกันเลยว่าเพิ่นแล้วว่าเพิ่นบ่ซื้อ
ไหนโศกยังหักกับเรา
อืม
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดเข็มห้าหมองใดแต่มันสิมาได้
บ่พอ
มึงก็จะมาให้โศกนะบ่เอากันเลย
บ่มันก็ยังช่วยแล้วมันก็ยังมีโศกอันแหมความหมายน่ะ
เออสวยเหรอก็ยังมีอยู่
เออก็แป๊วเข้ามันหยิบออกมื้อวานนั่นแหมก็สมควรที่จะต้องซื้อนั่นแหม
เจ๋งว่ะโอ้ ถึงอายุบ้าน
อยู่อันแป๊วไหมออกก็ยังว่าอยู่สองเจ็ดเจ็ดสองเลยเบี้ยว
อืม
อยู่สองสองเจ็ดเลยมื้อวานนี่เขาก็เว้า
บ่อยากเว้าถึงเลยเลย
บริษัท ตาติดตาลันโอ้ยพอไอ้เพิ่นว่า เดี๋ยวก็อยู่ข่อยเพิ่นว่าสี่สิบห้าเพิ่นว่าโอ้ห้าสิบสี่เพิ่นว่า ไปว่าสิซื้อโอ้ยเพิ่นว่าซื้อคนรวย
แล้วบ้านเกิดบ่แม่นบ่ว่าหั่น
ซื้อบ้านเกิดแล้วเดือนนี้ เอาอยู่แล้ว ห้าสิบสี่ เดี๋ยวห้าสิบสี่ดีมตายอยู่
เออมาลำดอดยางยางเอาอยู่คนเดียวคนเฒ่าอยู่ผู้เบิ่ง
มีคนโทรมาบ่โทรมาแต่ตีสามมาถามเดี๋ยวเขาจะไอ้
คนซื้อหลายมันได้เลือกจากมันสิออกหกสองแหละมันบ่ออกเจ็ดสอง
หยังจะโจเฮ้ยจะหยังเขาได้ จะมาถามเพิ่นว่าฝันเห็นอีกเพิ่นว่าฝันเห็น ก็เลยโทรเพิ่นว่า เขาก็บอกเราอยู่เด้เพิ่นว่าว่ามันนอนเพิ่นว่า โทรมาตีสามเนาะโทรศัพท์ก็บ่ได้เปิดเสียง
อืม
แต่ว่าก็
ขอยฝันว่าโทรศัพท์ข่อยมันเสียเห็นบ่ขายมันเจ็ดสองมันมาออกเจ็ด
ฝันเกี่ยวรถคันนั้นอยู่คันของไอ้แต๋วอยู่เด้
มัน เลข เลขเลขอันมันเจ็ดหนึ่งนะมันออก
มันป้ายทะเบียนมันเจ็ดเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดน่ะ
อืม
อ้าวมันคิดหัวดอกว่ะ
เดี๋ยวเราถือเบิดสุดโต
อืม
แม่นเลขออก
ข่อยยังว่ากุญแจรถข่อยมันเสียอยู่เนี่ย
อะไรออกมันโอ้ยปานจับว่างเนาะ
บานมะเอิ่ม
แปลเลยเบิด
มาออกโต๊ะข้างหน้าเต็มๆเลย
มันบ่ได้ฝันหยังเด้ออีสองเจ็ดเจ็ดสองซื้อในหัวตัว
แม่น คือเข้าไปเงียบ น้ำแต่น้ำมันน้ำบ้าวซื้อซื้อซื้อบ่
โอ้ยก็บ่ได้อันนี้เนาะบ่ได้รู้นำ
บ่ได้เน้นน้ำหยังดอกเน้นนะว่าเออเจ้านั่นมันอันมันเด็กอีหยังว่ามันจังอัน
ตอนมาฮอดตอนแรกสมองกะลาตี้นับเบิ่งในแผลในหัว
ซื้ออีกคนหน้าเขาได้ว่าเลขสามโตซื้อบ่ได้ก็ว่า
อืม
เพิ่นว่าสองหมอบอกว่ายี่สิบ
อืมเจ้าบอกข้อยว่ายี่สิบ
เฮาบัดว่ายี่สิบมันมันตรงกับวันเกิดเฮาวันที่สองเดือนสองสินะเดือนหืกสินะก็หนักตัวนั้น
ลองก่อน อ ม
บัดสองเจ็ดเพิ่นบ่คิดอะไรตี้สมองเลยว่าอ้ายซื้อเอาเด้อสองเจ็ดกับเจ็ดสองเพิ่นว่าเข็มในหัวเพิ่นว่าน่ะสาวมาเว้าอีกเนาะ
อืม อืม
น่ะสาวมาเว้าล่าสุดเนาะ
เฮาต้องหลายรอบ เมื่อวานก็เว้า
อืม โอ้ อ่าเมื่อแต่หมดหลายง่ายนี่ภาษีออกเมื่อแต่แดดมันเลย
ของข่อยก็หมดไปแล้ว
นักหนาเลย ซัมติง
ซื้อมา
บ่พอดอก
บ่พอแล้วจะเจอตีใส่ตัวใดแล้วตอนนี้
แต่สองเจ็ดเจ็ดสองมาเอา
แต่มันก็เหลือเสือเด้เนาะพูดถึงว่า
บานลูกกุ้งลูกกุ้งโทรมาหามาแจ้งโทรมาอีกบ่ได้รับเลยแต่สมัย
คนถือเลขมันซ้ำหนึ่งปานใดเนี่ย
ห่วง
เนาะ
อืม
เงินอ่ำเงินผีเงินเทวดา
หมายของร้อยโต้เนาะร้อยโต้ให้จักโต้เรียก
ต้องเฮ็ดเบิ่ง
ตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์เนาะ
ล่างบ่เอาเด้ ล่างเจ็ดสองบ่ได้ซื้อเอาบนไว้เจ็ดสองทองสองบาท
อืม
เก็บไว้เลยตั้งแต่มื้ออัน พุ่น
น้าสาวก็ยังว่าอยู่ตอนลอตเตอรี่อยู่นี่เจ็ดสองบ่สองเจ็ดบ่เพิ่นว่า
อ้าวเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด
แปลว่าเจ้าแต่เจ็ดสี่สี่เจ็ดว่ะ
อืม
โว้ย
เอาบ่เบี้ยวเอาบ่เบี้ยวอยู่ปานแลกก็บ่สน
ตาย มันบ่มีดวงจังซี่ล่ะ มันบ่แม่นสำเนียงได้ถือเลข
อืม เดี๋ยวตัวสือสำเนี่ย
อืม
งามเจ้าของอยู่ นางบ่เอาเจ็ดสองเอาเอาบนตัวเดียว สองเจ็ดก็บ่เอาสั่งขายให้เขาจะเจ็ดสองไว้
ข่อยไปนับ สองหก สี่สองหกเจ็ดกูแล้วตัวละพันคูณพันพุ่นเนาะ
ออกเลย อืม
มึงเด้อว่ะ
หกสี่มาแต่ไสล่ะ
อันดองหกสองเนี่ยบอกเรียกเปียกเลยบ่ต่ำกว่าห้าพันสองคนก็บอกเจ้
หกสี่สี่หกกับอายุเด้ อายุเก่าอะ แต่มื้ออื่นก็ หกสิบเจ็ดผัดบ่ซื้อลงบาดนี่ ซื้อขึ้นอย่างเดียวเนาะ
คือหกสองสองหกน่ะบอกเจ้แล้วหกสองน่ะมันเป็น
สองตัวมีแต่ห้าร้อยคูณห้าร้อยพุ่นนะเว้ย
หกสองมันเป็นสามพันบาท
ของข่อยแล้วฝาดยางหักเลย
หรือห้าพันก็บอกเจ้ค่ะมันออกตัวนั้นนั่นห้าพันนั่นวะ
คือบ่ซื้อขึ้นนำ
ก็ขึ้นตัวเจ็ดสองนั่นเดี๋ยวสองพันอยู่
เดี๋ยวเก็บบ่ขึ้น
หืม
อืม ไม่มากเอาเลยทะเบียนรถเจ้าของซื่อๆเดียวกลับเอาซื่อๆนี่
ก็เห็นงานมันจะโง่โค่นมากอีกคือวัน
โอ้สองหกหกสอง
เอาอีกนะตัวละพัน เรียกท่องไปแล้วบ่ายสามกว่า
ตกลงเสียมีมันกลับบ้านบ่
อืม กลับโปรแรม
บ้านเดือนหนังเอาอีกเอาฟรีอีก
มันฟรีเว้นอาทิตย์เอ้าถามหัวหน้าแล้ว
บ่
อืม มันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นี่แหล้วข่อยสิไปลอยฟรีอีกอยู่ เอาเลยเอาแต่วันที่หนึ่งเลยแหละ
ร้อยคือมันไม่คน
รอซ่อมเคียงตัวนั้นบานมาโหนดค่อยสิมาเฮ็ดแทนข้อย
ตัวใด เครื่องเท่าใด
เคียงก็สิมันตกใส่เจ้า
เอ้าสิซ่อมใหม่อีก
อืม
เป็นหยังคือบ่กล้าเฮ็ดเลาบ่กล้าเฮ็ด
บ่มีไผเฮ็ดมีแต่ข้อย
น่ะ เวลานั้นก็มีแต่หมู่เราเฮ็ดเนาะเวลานั้นบ่มีคนอยากเฮ็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้หลายบ่
แสดงว่าแต่ก่อนบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ติที่เว้าแบบนั้น
บ่อร่อยแล้ว
แล้วว่ารอรอซ่อมแล้วแล้วก็สิเข้ามาเฮ็ด
บ่ร้อนตัวมันจังตก
มาเฮ็ดก็สิขอเงินเพิ่มอีกนะ เพิ่ม
งาน มองหามันต้องอัน
มันหนักเด้
มันการเสี่ยงตายมันต้อง
ข้อย ข้อยว่าข้อยบ่ขอแล้วข้อยสิขอย้ายอย่างเดียว <laughs> บ่เฮ็ดหม้องนี้แล้วสิย้าย ย้ายไปทางอื่นอย่างเดียว ฮะสิไปปาดอันนี้ละ
ใครก็หยอดปู่อยู่เด้อ
ครับสุดแซ่บ
ห้าหมื่น
ทางผิดเป็นบักเงาะ
ห้าหมื่นบาท
เงิน
หมื่นบาท
ห้าหมื่นเอ็ด
บักเงาะสองถุงครับ
ไปเข้าเวียดนามร้านเวียดนามน่ะหมื่นกว่าเนาะ
ได้เพิ่นเข้าไปเล็กเวียกไปซื้อมา
มันเข้าอเมริกาอีกห้าหมื่นกว่าอีก
นี่ครับทุเรียนทุเรียน
สดดีครับเป็นตาแซ่บเลยนี่
ฮะ เดี๋ยวสิมาพาทุเรียนต่อพี่น้องเอ้ยบัด
หมายความใหญ่ยังเอาอยู่เลยนะ
ลำไย
ลำไยสดดี
แรกกับสุดที่มันเป็นอย่างขาวเว้ย
นี่ครับเจอกันคลิปสองครับผม
เดี๋ยวสิฝากหยังบ่ฝากก็บ่ฮู้